จบลงไปแล้วครับกับช่วงเวลาเมษามหาโหดที่โปรแกรมการแข่งขันประจำเดือนเมษายนของลิเวอร์พูลนั้นช่างแน่นเหลือเกิน โดยที่ต้องลงแข่งภายในเดือนเดียวถึง 9 นัด หรือเฉลี่ยแบบง่ายๆ คือ 3 วันลิเวอร์พูลต้องลงเตะ 1 ครั้งกันเลยทีเดียว โปรแกรมการแข่งขัน 9 นัดภายใน 1 เดือนนี่ถือว่าหนักหนาเอาการแล้ว แต่การเจอคู่แข่งที่แข็งๆในแต่ละนัดนี่สิ มันยิ่งทำให้เป็นงานหนักกว่าเดิมเพิ่มขึ้นทวีคูณสำหรับลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมพรีเมียร์ลีก โปรแกรม FA ครับหรือโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่คู่แข่งที่ต้องเจอแต่ละทีมเนี่ยก็แกร่งเอาเรื่องกันเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นนัดแรกของเดือนคือการเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดที่จมรองบ๊วยของศึกพรีเมียร์ลีกนี่จึงถือเป็นนัดแรกของเดือนเมษายนและน่าจะเป็นงานเบาที่สุดของเดือนแล้วด้วย และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลไม่พลาดเอาชนะไปได้2-0 นัดที่ 2 ต้องออกไปเยือนทีมแกร่งจากโปรตุเกสอย่างเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก และก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่กุมความได้เปรียบเอาไว้ก่อนด้วยการบุกชนะได้3-1 นัดที่ 3 ต้องออกไปเยือนคู่แข่งที่แกร่งที่สุดอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกที่ในนัดดังกล่าวผลแพ้ชนะมีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพัน แต่ด้วยความทันเกมที่มีเท่ากัน ความเขี้ยวความเก๋าของเฮดโค้ชและความสามารถของนักเตะที่ไม่ห่างกันมากนัก จึงทำให้จบลงด้วยผลเสมอที่2-2 นัดที่ 4 ลิเวอร์พูลกลับมาเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 หลังจากที่นัดแรกกุมความได้เปรียบเอาไว้พอสมควรจึงมีการ rotation บ้างในบางตำแหน่ง ในนัดนี้จึงจบลงด้วยผลเสมอกันที่3-3 ซึ่งไม่ถือว่าเสียหายครับสำหรับลิเวอร์พูลในการเข้ารอบรองชนะเลิศ นัดที่ 5 ลิเวอร์พูลต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในซีซั่นนี้อีกครั้งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA ครับประจำปีนี้ที่มีตั๋วเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเป็นเดิมพัน และก็เป็นทีมรักของพวกเราครับที่เล่นได้ดีกว่าเยอะมาก ยิงนำครึ่งแรกไป3-0 ก่อนที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพยายามไล่มาแต่ก็ไม่ทันจบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้3-2 ทะยานเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศ FA ครับกับเชลซี นัดที่ 6 คือการเปิดรังแอนฟิลด์ทำศึกแดงเดือดคำรบที่ 2 ของซีซั่นกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ในเลกแรกลิเวอร์พูลทำแสบบุกไปถล่มได้ถึงถิ่น5-0 และในนัดนี้ก็ไม่ต่างกันครับ เป็นศึกแดงเดือดที่สนุกอยู่ฝ่ายเดียว หงส์แดงไล่ถลุงปีศาจแดงไปขาดลอยอีกครั้งด้วยสกอร์4-0 สกอร์รวม 2 นัดคือ9-0 ครับ นัดที่ 7 คือการทำศึกดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์กับเอเวอร์ตันที่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดมากครับ เจอรถบัสสีน้ำเงินจอดขวางในแดนของพวกเขาเต็มไปหมด แต่แล้วด้วยความพยายามและการแก้เกมของเจอร์เกนคล็อปกำแพงสีน้ำเงินก็ไม่อาจจะต้านทานเครื่องจักรสีแดงที่กำลังทำงานได้ จบเกมลิเวอร์พูลเชือดเอเวอร์ตันไป2-0 ถัดมาในนัดที่ 8 ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบียร์ริวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศ โดยทางด้านเบียร์ริวนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เพราะก่อนที่พวกเขาจะเข้ารอบมาเจอพวกเราได้ พวกเขาคว่ำทางด้านยูเวนตุสและไบเยิร์นมิวนิกมาในรอบ 16 และรอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่เมื่อพวกเขาต้องมาเผชิญหน้ากับพวกเราในถิ่นแอนฟิลด์สิ่งที่พวกเขาได้กลับไปนั่นคือความพ่ายแพ้ จบเกมลิเวอร์พูลเอาชนะเบียร์ริวไปได้ 2-0 และนัดที่ 9 นัดสุดท้ายประจำเดือนเมษายนลิเวอร์พูลออกไปเยือนนิวคาสเซิลที่ชนะรวดมา 4 นัดติดต่อกัน โดยทางหงส์แดงทำการ rotation นักเตะพอสมควรครับ แต่ด้วยความเป็นทีมและมีระบบการเล่นที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลบุกเอาชนะไปได้ 1-0 แม้จะรู้สึกว่ายิงได้น้อยไปหน่อย แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับ 3 แต้มครับ นี่คือโปรแกรมในช่วงเดือนเมษายนที่ใครๆก็บอกว่าเป็นงานหนักเหลือเกินสำหรับลิเวอร์พูลแต่ด้วยผลงานที่ออกมาด้วยการแข่งไป 9 นัด ชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 0 ยิงได้ 22 ประตู เสียไป 8 ประตู เก็บได้ 5 คลีนชีท ด้วยผลงานทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คงเป็นคำตอบชั้นดีนะครับ ว่าลิเวอร์พูลได้ผ่านโปรแกรมเมษามหาโหดมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ